สวัสดีค่ะ VIP ada วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวกระเป๋าสตางค์ของ Chanel กันทั้งในรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ใบยาว กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ ค่ะเราจะเริ่มกันที่ Long Wallet นะคะ หรือว่ากระเป๋าสตางค์ใบยาว ใบนี้เป็น lambskin ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ซี ซี Turn Lock เป็น Gold Hardware ขนาดส่วนสูงตรงนี้ขึ้นมา สี่จุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เจ็ดจุดหก นิ้ว แล้วก็ความกว้าง ศูนย์จุดแปด นิ้วนะคะ ลักษณะการเย็บเป็นแบบ quilt ซึ่งใน หนึ่ง Diamond Quilt ของ Chanel ของแท้นะคะ จะมีการเย็บถึงประมาณ สิบ ฝีเข็ม ตัวกระเป๋ามาในรูปแบบ Zip Around นะคะ ด้านในสีเบอร์กันดี สลิปที่ใส่ card เนี่ยได้ประมาณ สิบสอง ใบ มีโลโก้ Chanel สีทอง ใส่ได้สบาย ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าใส่แบงค์หรือว่า card อะไรง่ายแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์แบบไซส์ความกว้างไหนนะคะ หรือว่ายาวเป็นแบงค์พันบ้านเราหรือแบงค์ห้าร้อยอย่างเงี้ยสบายมาก จุของธนบัตร card ได้เกือบทุกประเภทนะคะ รวมถึงกับว่ามีที่ใส่เหรียญอยู่ภายใน ยิ่งถ้าเป็นตัว zippy นะคะ การจัดเก็บจะปลอดภัยมาก เพราะว่ามันปิด cover หมดเนาะ ส่วนข้อเสียสำหรับใบนี้นะคะ เป็น lambskin ก็คือการดูแลรักษาตัวสภาพยาก เป็นรอยขูดขีดง่าย แล้วก็เป็นรอยตามขอบมุมง่ายเมื่อใช้งานไปได้สักพักหนึ่งนะคะ สำหรับราคาปัจจุบันของกระเป๋าสตางค์ใบยาวในช็อป Chanel ประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท และกระเป๋าสตางค์ใบยาวของ Chanel ใน Collection พี สองสิบเอ็ด นะคะ ที่ออกมาใหม่จะเห็นว่ามีฟังก์ชันเพิ่มเติมด้านหลัง คือจะมี Slip Pocket ให้ใส่ของได้สะดวกโดยไม่ต้องเปิดปิดตัวกระเป๋านะคะ ค่ะ ใบต่อมานะคะ ยังคงเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาว คราวนี้มาในรูปแบบของกระเป๋าสตางค์แบบฝาปิดใบยาวนะคะ ทรงบอย หนัง calfskin อะไหล่เป็น Gold Hardware แต่ว่าเป็น Gold Hardware แบบ Vintage Gold Hardware นะคะ ที่พิเศษนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบนี้มาในการเย็บในรูปแบบที่เป็นเชฟลอน มีคนให้นิยามว่ามันคือการตัดเย็บในรูปแบบทรง V ซึ่งเขาได้รับอิทธิพลมาจากบั้งของยศทหารและตำรวจนะคะ หรือบางส่วนก็บอกว่ามันคือการเรียงของการวางตัวแบบก้างปลานะคะ กระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ เป็นแบบฝาปิดไบโฟนะคะ ใส่ card ได้ทั้งหมด แปด ช่องนะคะ แล้วก็ยังมีช่องเสริมสำหรับใส่ของจุกจิกได้อีกสองฝั่ง ในส่วนของฝั่งที่เป็นช่องใส่เงินแล้วก็ซิปมีหนึ่งซิปนะคะ แล้วก็สอง partition ธนบัตรสามารถใส่ได้ในแนวตั้งทั่วไปไม่ต้องพับนะคะ ความพิเศษของกระเป๋าสตางค์ใบนี้คือไม่ได้ available ทุก season หรือว่าทุกช็อปนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีความเป็นบอยที่ผสมกับเชฟรอนนะคะ ขนาดอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ คูณ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ข้อดีคือฝาปิดเนี่ยก็คือไม่ได้มีความจุบังคับว่าจะใส่ของได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ราคาณช็อปไทยในปัจจุบันในรุ่นที่เป็น bifold ฝาปิดอย่างนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ เราจะมาดูกันด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างค่ะ มาดูกล่องต่อไปนะคะ เป็น กระเป๋าสตางค์ Chanel เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าใบนี้มาใน ไซส์ที่เป็น short wallet กระเป๋าตังค์ใบสั้นนะคะ แล้วก็เป็นทรงคลาสสิก มีฝาปิดด้านหน้า มากับตัว finishing skin ที่เป็นคาเวียร์นะคะ อะไหล่จะเป็นสีเงิน มีซิปด้านหลังนะคะ ขนาดคือสูง สี่จุดหนึ่ง ยาว สี่จุดห้า แล้วก็ความกว้างที่ขยายสำหรับใส่ของได้ถึง หนึ่งจุดสอง นิ้วนะคะ กระเป๋าสตางค์ด้านนอกกับด้านในในสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีดำนะคะ จะมาในลักษณะเดียวกัน ถ้าสีดำก็จะเป็นภายนอกสีดำ แต่ว่าข้างในก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี ใส่คะได้หกใบค่ะ แล้วก็มีที่ ที่จะสลิปของตรงนี้ได้ มีช่องใส่ธนบัตรใหญ่หนึ่งช่องนะคะ ธนบัตรไซส์ใหญ่ความกว้างใส่ได้เลยไม่ต้องพับนะคะ ความสูงที่เป็นพิเศษก็สามารถ cover นะคะ ธนบัตรไทยใส่ได้ตามปกติค่ะ การซื้อกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ แนะนำว่า ถ้าเป็นหนังคาเวียร์เนี่ยจะทนทานกับการใช้งานมากกว่า โดยเฉพาะกระเป๋าสตางค์เป็นสิ่งที่เราต้องสัมผัสหยิบขึ้นลงเข้าออก อยู่เสมอๆนะคะ สำหรับราคาในช็อปไทยนะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ สามหมื่น บาท สุดท้ายนี้นะคะ เราจะมาเปรียบเทียบ wear and tear ระหว่างแต่ละรุ่นแต่ละแบบแต่ละหนังนะคะ เริ่มต้นที่ Long Wallet Classic หนังแลมก่อนนะคะ ก็อย่างที่ทราบเลยว่า หนังแลมเนี่ยเมื่อใช้งานไปได้สักพักหนึ่งตัวหนังมันจะไม่พองฟูสวยงาม แล้วก็จะเป็นรอยขีดข่วนง่ายถึงง่ายมากนะคะ ถ้าใช้ไม่ระวัง ส่วนใบต่อไปก็คือกระเป๋าสตางค์ใบยาว ฝาปิดหน้า เชฟรอน ทรงบอยนะคะ ข้อดีเลยคือความทนทานของหนัง calfskin นะคะ ข้อที่เสียเปรียบนิดหน่อยคือการที่เป็นกระเป๋าสตางค์ฝาปิดหน้าแบบนี้ มันจะเปิด ของหล่นอะไรอย่างเงี้ยง่ายนะคะ แต่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือว่าคุณจะใส่ของจุเท่าไหนก็ได้ ส่วนกระเป๋าสตางค์ Short Wallet ใบนี้นะคะมาด้วยหนังคาเวียร์แล้วก็มีทั้งซิป แล้วก็มีการปิดฝาเรียบร้อย ข้อดีก็คือว่าคาเวียร์ทนทาน ลักษณะการปิด แน่นหนา นะคะ Disadvantage นิดหน่อยคือว่าความจุของ card มีแค่ หก ใบนะคะ ถ้าวันไหนเราอยากจะใช้กระเป๋าใบเล็กนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นแน่นอนว่ายังคงฟิต นะคะ แต่ว่ากระเป๋าสตางค์ใบยาวเนี่ยจะใส่ไม่ได้เลย ดังนั้นก็อยู่ที่การใช้งานแล้วก็ลักษณะการใช้กระเป๋าของเรานะคะ ว่าจะเลือกกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหรือใบยาว ใครที่กำลังตามหากระเป๋าสตางค์ใบเล็กของ Chanel หรือในกลุ่ม เอส แอล จี นะคะ เรายังมีลิงก์ให้ดูในแบบอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ